เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin ยังไงก็สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับยังไงก็ขอบพระคุณอย่างสูงให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับช่องครูโด่ง Coin คนที่เป็น เอฟ ซี ทราบกันดีอยู่นะครับครูโด่งจะเป็นช่องที่บางครั้ง หรือว่าหลายครั้งเรามีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ เหรียญกษาปณ์ธนบัตรที่ครูโด่งนำมาสะสมนะครับเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวแล้วก็หลายครั้งครูโด่งก็จะนำข้อมูลที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเข้ามาพูดมาคุยกันว่าเออเฮ้ยปัจจุบันธนบัตรแบบนี้เหรียญกษาปณ์แบบนี้ราคาเท่าไหร่ คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึง ธนบัตรของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งธนบัตรนะครับครูโด่งก็เชื่อว่าคนที่เป็นนักสะสมเนี่ยธนบัตรแบบนี้เก็บเอาไว้ในมือเนี่ย น่าจะมี ทุกครัวเรือนนะครับสำหรับเหรียญเหรียญหรือว่าธนบัตรที่ครูโด่งนำมานะครับธนบัตร แบบที่ครูโด่งมาพูดนะครับก็คือธนบัตรแบบทรงม้า ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้มีการค้นพบค้นเจอธนบัตรแบบทรงม้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับหลากหลายเลยธนบัตรทรงม้านะครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับทรงม้า อยู่ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น นี่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับธนบัตรความพิเศษของธนบัตรนี้นะครับ นี่ครับผมจะมีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนไม่ทราบนะครับเนี่ยอย่างธนบัตรที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่ก็หลักพันนะ หลักพันนะครับสำหรับธนบัตรแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยอยู่ในมือของครูโด่งนี่หลักพันนะ นำมาให้ดูนำมาให้ชมหลายคนไม่ทราบนะครับหลายคนครูโด่งเห็นนะครับมีธนบัตรยี่สิบบาท ที่มีการนำออกไปใช้นะครับแล้วโอ้โหครูโด่งเห็นว่าเฮ้ยอย่างนี้พอคนไม่รู้หลายคนไม่รู้ ก็น่าเสียดายนะครับ ธนบัตรแบบนี้นะครับครูโด่งให้ดูเลย ให้ดูเลยดูนะครับ ขยายดีกว่าจะได้เห็นชัดๆเนาะขออนุญาตนะครับ นี่ นำมาให้ดูนะครับนี่ ธนบัตรที่ครูโด่งนำมาให้ดูนะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับธนบัตรแบบนี้ครูโด่งก็รับซื้ออยู่นะก็รับซื้ออยู่นะครับแบบนี้นะเดี๋ยวมาลองดูนะครับนี่ เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าธนบัตรนี้เป็นธนบัตรจะว่า ยู เอ็น ซี ก็ได้นะครับเพราะว่ากลิ่นกระดาษยังอยู่เลยนี่นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ที่แบ่งมาให้นะครับความพิเศษของธนบัตรนี้ที่ครูโด่งบอกว่ามีราคาหลักพันถึงหลักหมื่นครูโด่งให้ดูด้านบนนะ นี่นี่เห็นไหมครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสองหนึ่งสองสี่แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสี่แปดมาดูด้านบน เห็นไหมครับเนี่ย ขยายให้เห็นอีกชัดๆขยายให้เห็นอีกชัดๆนี่ครับผม นี่เป็นธนบัตรที่มีการตัดเยื้องนะครับจะเห็นว่าด้านบนนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับส่วนด้านล่างก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังเช่นเดียวกัน ดูด้านบนตัวอักษรนะครับตัวอักษรนะครับเห็นไหมเนี่ยธนบัตรแบบนี้มีราคานะครับเนี่ยมีราคาสูงด้วยเนี่ยหลายคนไม่ทราบนะครับเนี่ยเดี๋ยวใช้มือลองให้ดูเออนี่เห็นชัดกว่า เห็นไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับนี่ เนี่ย ใครมีธนบัตรแบบนี้นะครับ ถ้าราคาไม่สูงไม่แรงมากก็ลองลองติดต่อครูโด่งมานะถ้าอันไหนพอไหวครูโด่งก็รับซื้อนะครับลองลองดูนี่เห็นไหมครับ นี่ นี่นี่ นี่คือธนบัตรเขาเรียกว่าธนบัตร ตัดเยื้องตัดเยื้องนะครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบปีด้านบนด้านล่างก็มีนะครับธนบัตรแบบนี้หลายคนไม่ทราบนะครับว่ามีราคานะครับครูโด่งเห็นแบงค์ยี่สิบบาทมีการขายในกลุ่มนักสะสมนะครับแต่ว่าเป็นธนบัตรที่เราใช้กันปัจจุบันเนี่ยแสดงว่าหลายคนไม่ทราบเลย เนี่ยใครมีเนี่ยธนบัตรตัดเยื้องแบบนี้นะด้านบนด้านล่างลองลองดูนะครับมีราคานะครับมีราคา เนี่ยถ้าใครมีเนี่ยแบบเนี้ยครูโด่งก็รับซื้อนะก็ลองลองส่งรูปภาพเข้ามาดูคลิปนี้ อี พี นี้ มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start. But letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.